บอไนท์หรือแร่เจ้าน้ำเงิน หินแห่งความสุข บอไนท์เป็นแร่ที่เป็นองค์ประกอบของทองแดง เหล็ก ซัลไฟด์ สามารถพบในหินอัคนี หินปลา และหินตะกอน และในบริเวณที่มีกลุ่มแร่ซัลไฟด์ ลักษณะของบอไนท์เป็นก้อนสีน้ำตาลปนแดงแกมม่วง มีสีเงาเหลือบคล้ายสีนกยูง โทนสีรุ้งสดใสแบบสะดุดตา มีตั้งแต่สีรุ้ง สีฟ้า สีม่วง สีแดง สีเขียว และสีเหลือง โดยทั่วไปจะเรียกว่าแร่นกยูงหรือแร่พีคอกคอปเปอร์ แต่หลังจากที่แร่เหล่านี้สัมผัสอากาศหรือความชื้น จะเปลี่ยนสภาพเป็นแร่คาโดไซต์ โดยมีค่าความแข็งเท่ากับ สาม ตามสเกลของโม ชื่อของแร่บอไนท์ แรกทีเดียว แร่นี้มันเกิดและอยู่ร่วมกันกับแร่คาโคไพไลท์ ทำให้ในช่วงเวลาดังกล่าว มันถูกเรียกชื่อเดียวกันกับคาโคไพไลท์ แต่ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ได้ถูกพูดถึงว่าเป็นแร่อีกชนิดหนึ่ง โดยโยฮันเฟรดริก แฮนเคล ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ถูกตั้งชื่อเป็นคำในภาษาละตินโดยโยฮันกอสซัส วาเลเรียส รวมถึงมีชื่อต่างๆอีกมากมายในภาษาละติน ซึ่งแปลออกมาได้ว่าแร่ทองแดงสีม่วง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ก็ถูกตั้งชื่อว่าฟิลิปไซต์ โดยวิลเฮม โบเดน เปลี่ยนชื่ออีกครั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เป็นบอไนท์ โดยวิลเฮม คาร์วอน ไฮดินเจอร์ สำหรับความเชื่อของบ้านเรา เจ้าน้ำเงินมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง แม้จะไม่ผ่านการปลุกเสก มีคุณสมบัติในการดึงดูดทรัพย์สิน เงินทอง รวมทั้งมีอิทธิฤทธิ์ในการป้องกันอาถรรพ์อาเพศต่างๆ รวมทั้งการใช้ป้องกันไสยเวทมนต์ดำต่างๆได้อีกด้วย และชนิดนี้ถูกใช้ในส่วนผสมของวัตถุมงคลมากมาย โดยเจ้าน้ำเงินเป็นหนึ่งในโลหะทั้งเก้าชนิด หรือที่เรียกว่าแร่นวโลหะ ซึ่งเป็นส่วนผสมในพระพุทธรูปโบราณหรือพระกิ่ง ทางภาคใต้ของไทยเรียกว่ามิตร และเจ้าน้ำเงินเชื่อกันว่าเป็นโลหะเรียกเงินได้ เกิดมาจากหินชนิดหนึ่งในป่า แถบเมืองสุพรรณบุรีและกาญจนบุรี บอไนท์เป็นหินแห่งความสุข ช่วยให้คุณปรับแต่งความคิดในเชิงบวกในการใช้ชีวิต และสามารถกระจายพลังงานเชิงบวกให้กับผู้อื่นได้ มันสามารถนำมาซึ่งความสามารถในการมองเห็นความสุขได้ในช่วงเวลาที่คุณต้องการ ช่วยให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตได้มากขึ้น มันสามารถเปลี่ยนพลังงานด้านลบให้กลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ แร่บอร์ไนต์จึงเป็นแร่ธาตุที่มีประสิทธิภาพมาก ทั้งมีความเชื่อว่าช่วยทำให้ร่างกายและจิตใจสดชื่น นำสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ช่วยทำให้เรามีความสุข ช่วยจัดระเบียบอารมณ์ ความรู้สึกที่ยุ่งเหยิง จัดสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ออกไปจากชีวิต จึงได้ชื่อว่าเป็นหินแห่งความสุข ในเชิง การบำบัดรักษาจะเน้นจักระสะดือที่สูงประมาณ หนึ่ง นิ้วเหนือสะดือ จักระนี้ยังช่วยในการไหลของต่อมหมวกไต นอกจากนี้ยังสามารถนำมาใช้ลดระดับแคลเซียมในร่างกายให้ทำงานได้ดี ใช้ในการรักษาสภาพข้อต่ออักเสบ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะคะ